สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอ่านเรื่อง อัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด พี่เลี้ยงที่มีน้ำใจ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ข้าจะสอนให้รู้ ให้รู้เอง เจ้าพวกนิกายเมฆครามเอ๋ย ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เด็กที่เจ้ากำลังสู้อยู่ คือศิษย์ของข้า ข้าจะไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำร้ายเขาจนบาดเจ็บหรอก ไฟที่แตกต่างนั่นเป็นของเจ้างั้นสินะ แถมศิษย์ที่เจ้าว่าก็คือเสี่ยวเอี้ยนงั้นหรือ เหลือเชื่อ นี่ท่าน ข้าไม่เชื่อเลยว่าข้าจะมีโอกาสได้เห็นท่านเช่นนี้อีก อ้ายไม่คิดเลยว่า ตายแล้วยังหล่อแบบนี้อีก โธ่หลานปู่ แต่ก่อนข้าก็หล่อแบบนั้นนะ ฮ่าฮ่า ในที่สุดพลังลึกลับของเจ้าเสี่ยวเอี้ยน ที่แท้ก็เป็นอาจารย์ที่น่านับถือนี่เอง ฮ่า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  คาดไว้ไม่มี คาดไว้ไม่มีผิด การที่เด็กคนนี้จะมาไกลได้รวดเร็วแบบนี้ ต้องเป็นเพราะฝีมือของอาจารย์ผู้สูงส่ง ฮึฮึแม้จะเป็นเพียงวิญญาณ แต่พลังก็ถือว่าแข็งแกร่งไม่เลว ไอ้แบบนี้ข้าก็มีเหมือนกัน อย่าลืมรักษาคำพูดล่ะ เคียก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 ไม่มีแม้แต่กระทั่งประตูสวรรค์หรือนรกที่เปิดต้อนรับเรา เจ้าวิญญาณที่แสนทรงพลังเอ๋ย เรารอเวลานี้มานานแล้ว นั่นมันอะไรน่ะ เจ้าวิญญาณนั่น การที่เจ้าอยู่มาถึงจนถึงวันนี้นั่น ช่างโชคดีเหลือเกิน ข้าจะไม่ให้เจ้าหนีไปไหนได้ ฮ่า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 สร้างเป็นเกราะป้องกันมานะครับ ก็ดี ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ได้เวลาที่เราต้องสะสางมันเสียแล้ว เสี่ยวเอี้ยนตรงนี้ปล่อยให้ข้าจัดการเจ้านั่นเอง ไปจัดการอวินหลันนั่นเถอะ ครับ อวินหลัน เสี่ยวเอี้ยน วันนี้ จะขอเอาเลือดของเจ้ามาชำระหนี้แค้นทั้งหมดให้ได้ เปลวไฟสะบั้น ตึง เจ้าผ่านเข้ามาในนี้ไม่ได้หรอก แม้แต่แมลงตัวเล็กๆก็ตาม เจ้าไม่คิดว่าข้าจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างเลยหรือ ตึง เปลงแตกแล้วนะครับ ป้านา พลังไฟต่างจากเดิม สามารถทำลายโล่พลังของข้าได้หรือนี่ ชดใช้ด้วยเลือดของเจ้า แก่ตระกูลเสี่ยวซะ อย่านะ ตึง พี่หยุนจี้ทำไมท่านถึง หยุนจี้ เซียวหยาน เจ้าไม่ควร มาวัง มาวังเวียนที่แสนน่ารังเกียจของนิกายเวนหลัน นี่ ท่านอาจารย์ท่านดูไม่ใช่คนเดิมที่พวกเราเคารพเลย นี่ไม่ใช่การชดเชยกับสิ่งที่นิกายเมฆครามของข้านั้นทำกับพวกเจ้า อาจารย์ ในวัยเด็กหยุนจี้คนคิดว่าท่านคือคนที่น่าเคารพที่สุด วันที่ท่านพ่อของข้าได้จากไปนั้น ข้าก็ได้ได้ท่านมาเป็นเสาหลักให้ชีวิตของข้า ท่านสอนข้าถึงความหมายของชีวิต ความดีความเลวที่ควรเคารพ ท่านกลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะ อัก อึก อะไร ไม่ได้ ข้าจะไม่เชื่อฟังเจ้า ออกไป ออกไป ให้หมด อย่ามายุ่งกับข้า ตึง พี่หยุนจี้ ไม่นะ ข้ารับไม่ได้ เจาะสล็อตมาแล้วหรือนี่ ของเรายังไม่มีสักชิ้นเลย ให้ตายเถอะ เอ๊ะ หยุนจี้ กูเฮ้อ นี่แกบังอาจทรยศข้างั้นหรือ เจ้าทรยศแม่คราม นี่มันต่างไปจากแผนที่เราวางไว้แล้วนะ ท่านระงับอารมณ์ตัวเองหน่อยสิ นี่มันศิษย์ที่ท่านเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กแท้ๆ กลับทำแบบนี้ได้ลงคอได้ยังไงกัน ตั้งแต่ที่ท่านทำให้นางบาดเจ็บแบบนี้ นับจากนี้สัญญาของเราถือว่าเป็นโมฆะต่อกัน หยุนจี้ ช่วยเจ้าตั้งหลายครั้ง ต่อการที่อวินซางตามล่าตัวเจ้า จนตัวนางต้องไปอยู่ในคุกตลอดเวลา พี่หยุนจี้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เจ้าต้องมาชดใช้กับสิ่งที่นางทำ พี่หยุนจี้บาดเจ็บให้ข้าดูอาการหน่อยเถอะ เซียวหยาน ตัวข้าตอนนี้สวมใส่เสื้อผ้าที่มีเกียรติอยู่ อย่าได้อาจคิดแตะต้องข้ากับนางเด็ดขาด ต่อให้หยุนจี้จะไม่รักข้า ข้าก็จะไม่มีวันยอมมอบนางให้แก่เจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ตามใจ ข้าว่าเจ้าชักจะเข้าใจผิดกันใหญ่แล้ว เจ้าพวกคนทรยศ จะตายไปให้หมดซะ อูเฮอรีบเอาพี่หยุนจี้หลบหลังข้าเร็ว อาเสี่ยวเอี้ยน แฮกแฮก ระดับจักรพรรดิยังไงก็เหนือกว่าระดับของเจ้าอยู่เยอะ ยิ่งถ้าหากนับประสบการณ์ต่อสู้แล้วก็ข้าเหนือกว่าเจ้าอยู่หลายขุม รู้ไว้ซะ พรึบ ดูเหมือนว่าอาจารย์ของเจ้าไม่คิดจะช่วยเจ้าเลยนะ แต่อย่าห่วงเลย เจ้าคงได้ตายเป็นเพื่อนอาจารย์เจ้าแน่นอน เพราะเขารู้นะสิว่าศิษย์ของเขาไม่มีวันล้มลงได้ง่ายๆหรอก เป็นไปไม่ได้พลังไฟที่แตกต่างนั่น มันน่าจะยากเกินกว่าที่เจ้าจะควบคุมมันได้นี่ นี่คือครั้งแรกที่ข้ารวมเปลวเพลิงสามชนิดที่แตกต่างกันมาอยู่ในรูปแบบ พุทธเพลิงดอกบัว รับไปซะเถอะ หยุนซาง ก็จบตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย